คลิปวิดีโอเหตุการณ์พนักงานเก็บเงินค่าโดยสารหรือกระเป๋ารถเมล์ของรถเมล์สาย 187 ทะเลาะตบตีกับผู้โดยสารที่แพร่กระจายออกไปในสื่อออนไลน์ สังคมโซเชียลมีเดีย ส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และภาพลักษณ์ที่เสียหายกับการให้บริการของรถเมล์ในปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจำเลยของสังคม แม้พนักงานเก็บเงินค่าโดยสารรถคันนี้จะลาออกไปแล้ว แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดยังคงสร้างภาพลักษณ์ที่เสียหายกับการให้บริการของรถโดยสารสาธารณะ และเรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกบทเรียนหนึ่งของการใช้ความรุนแรงที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ เพียงเพราะแค่การไม่รับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน การไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัย ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะแค่แบงค์ร้อยที่กระเป๋ารถเมล์อาจดูว่าเป็นภาระในการทอนเงิน ขณะเดียวกันเพราะความไม่คาดคิดของผู้โดยสารที่ไม่มีเจตนา แต่ด้วยความจำเป็น เพราะไม่มีเศษสตางค์จึงทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนต้องจำฝังใจไปตลอดชีวิต จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ทำให้คุณป้าสุรีมิตรราชยังจำฝังใจเมื่อต้องผ่านไปตรงจุดเกิดเหตุทุกครั้ง เพียงเพราะแค่ให้แบงค์ร้อยทำให้กระเป๋ารถเมล์อารมณ์หงุดหงิด จากนั้นถึงขั้นถกเถียง และด่าทอไล่ลงจากรถถึงขั้นลงมาตามทำร้ายอย่างไม่ใยดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังรู้สึกว่าเจ็บแขนอยู่นะคะแขนที่ถูกกระทำนะคะ
โอ้ อืม
แขน
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็คือยังเจ็บอยู่ตรงบริเวณนี้อยู่
ก็เจ็บอยู่ค่ะค่ะ ไปหาหมอภูมิพลหมอบอกว่าเส้นเอ็นอักเสบ
ครับ เส้นเอ็นอักเสบ
ค่ะจากการที่เราถูกกระบอกรถเมล์ตี
ทำให้ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมานานเลย
หยุดทำงานมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
ตั้งแต่เดือนกันยาค่ะ
กันยากี่ครั้งกี่ครั้งเราผ่านมาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผ่าน เสียใจมาก บางทีไม่อยากผ่านตรงนี้นะคะพูดตรงๆเลยไม่อยากผ่าน ผ่านแล้วมันก็นึกถึงที่ว่าเขาเคยกระทำเราตรงนี้
ครับ
บางทีนั่งมอเตอร์ไซค์มากับแฟน มีหลานมาด้วย หลานตัวแค่5 ขวบผู้หญิงนะคะ ตรงนี้แหละที่กระเป๋ารถเมล์ทำร้ายแม่ หลานยังจำได้เลยเด็กเด็กแค่5 ขวบมันยังรู้ว่าคลิปอะดูคลิปว่าทำร้ายแม่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลย
ที่ตีป้าค่ะ แล้วคนก็ยืนอยู่ช่วงศาลาจะมีคนประมาณ 7-8 คน แล้วป้านอนอยู่นี่จะเป็นร้านนะคะแล้วตรงนั้นจะเป็นสะพานลอยสะพานลอยเนี่ย ป้านอนหัวมาอย่างนี้ หัวมาแบบนี้ จิกหัวป้าที่ว่าที่ตามในคลิปเนี่ยค่ะเนี่ยตรงนี้แหละแล้วรถเมย์ก็จอดอยู่ตรงช่วงนี้รถเมย์187จอดเทียบอยู่ตรงนี้เลย
ครับ ความเจ็บใจต่อกระเป๋ารถเมล์หรือว่าความเครียดแค้นต่อเขาตอนนี้เรายังหมดไปหรือยังหรือว่ายังมีอยู่
ก็มีเหมือนกันที่คือเจ็บใจเสียใจนี่คือว่า
ครับ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเรา
อืม
แล้วภาพมันออกมาฟ้องอย่างนี้แล้วก็เสียใจนี่คือว่าบริษัทของเขา
ครับ
บริษัทธรรมพลเขาเอ่ยเลยนะคะบริษัท187คือบริษัทธรรมพลบอกว่าจะมาเรียกร้องเอาอะไรอีก
ครับ
มาอย่างนี้นะคะ ไม่เคยที่จะส่งคนมาดูแลป้าแล้วก็ไม่เคยที่ว่าจะผลไม้สักกิโลก็ไม่เคยแต่มาออกข่าวว่าซื้อผล ให้เงินค่าชดเชยสินไหมไม่เคยให้ป้าเลยนี่
ไม่เคยได้รับเลย
ไม่เคยได้จากบริษัทเลย
โทรศัพท์มาแสดงความเสียใจก็ไม่เคย
ก็ไม่เคย โทรศัพท์มาแสดงความเสียใจเลยแถมไปออก รายการ บอกกับผู้อำนวยการเขตอีกว่าได้ชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้โดยสาร
ครับ
เหตุเกิดเพราะว่าผู้โดยสารไปทวงเงินกับกระเป๋ารถเมล์ไม่ใช่ป้าให้แบงค์ร้อยแต่มาตบตีป้าขึ้นเขาอีกเลยป้ากลัวป้ายอมรับว่ากลัวไม่กล้าขึ้นรถเขาอีกเลยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้
ครับ
ไม่กล้าขึ้นเลย187
ตอนนี้มีหลักฐานมีคลิปปรากฏออกมาหลายๆอย่างเราจะดำเนินการอย่างไรต่อครับตอนนี้
อันนี้ก็แล้วแต่ที่ว่า สื่อหรือว่าจิตสำนึกของเขาว่าเขาจะทำยังไงนะคะป้าก็ให้การตามความเป็นจริงที่ว่าเขาบอกว่ามาเยียวยาป้ามาชดใช้ค่าสินไหมมาดูแลจริงๆแล้วเขาไม่เคยบริษัทไม่เคยเลยค่ะป้าได้นั่นเลยป้าไม่กลัวด้วยว่าจะถูกเขาทำร้าย
ครับ ครับ ครับ
เพราะขนาดคนข้างบ้านบอกว่าอย่าไปออกรายการหรือไปอะไรเลยบริษัทนี้เขาน่ากลัวมากเขาร้ายเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายถึงบ้านป้าไม่กลัว เพราะว่าป้าพูดตามความจริงเขาไม่ได้มาดูแลอะไรป้าเลยไม่เคยเลย
ครับ ณวันนี้ถ้าบริษัทติดต่อกลับมาคุณป้าจะยอมเจรจาหรือว่าพูดคุยกับเขาด้วยไหม
ก็จะดีใจอย่างมากไม่ต้องการอะไรขอคำขอโทษจากบริษัทคือให้ไปแก้ข่าวก็ยังดีค่ะคุณ
ครับ ครับ
ว่า ป้าได้ขึ้นรถได้ให้กระเป๋ารถเมล์แบงค์ร้อยกระเป๋ารถเมล์กระลมเสียก็เลยทำร้ายป้าไม่ใช่ป้าไปทวงเงิน
หากจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากความเครียดของกระเป๋ารถเมล์ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับคนมากหน้าหลายตาเผชิญกับรถ ที่แออัดบางครั้งยังต้องมีภาระชีวิตที่ต้องดูแลอีกมากมายจากเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กระเป๋ารถเมล์จำนวนไม่น้อยจะมี ส่งผลให้ท่าทีในการทำงานและการให้บริการของพวกเธอออกมาแย่กว่าที่ควรจะเป็นแต่ประชาชนก็ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของพวกเธอเหล่านี้โดยเฉพาะในเมื่อเลือกเดินกับอาชีพกับการให้บริการที่สำคัญประชาชนต้องการก็คือการลดอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดการเร่งผู้โดยสารเวลาขึ้นลงจากรถก็ยังเป็นอีกสิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับการให้บริการโดยเฉพาะรถโดยสารเหล่านี้รวมถึงเรื่องของความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรฐานของการให้บริการของบริษัทรถร่วมและทางขสมก.เองที่ยังขาดความรับผิดชอบต่อสังคมไม่พัฒนาการให้บริการอย่างจริงจังทุกวันนี้ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากจึงเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคคงจำใจและต้องยอมรับและการใช้บริการเพราะไม่มีทางเลือกโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยที่จะต้องพูดว่าการใช้บริการกับรถเมล์บางสายเหมือนกับการแขวนชีวิตบนเส้นด้าย กิติชัยนาคเกษมถ่ายภาพอิทธิพัฒน์ปิ่นประโรจน์ทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ